สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องน้องพรเขาเอาข้าวแห้ง
มาให้
ลงน้ำกันไก่หอมเด้อพี่น้องเด้อมาอะไรพุ่นเด้
พาน้องทองฮะกะ
มามาพ่อแม่พ่อลูกกันเลยเนาะ
กินแล้วเนาะฮะกินตำปลาหมึกแล้วน้องทองก็ยังเล็มบ่เบิดอยู่พี่น้อง
น้องพรสบายดีเลยลูก
เพิ่นสิ
จะยิงป่ะนะอา
อืม
ได้ให้น้องทองซักเครื่องพ่อเพิ่นเพิ่นลงมาซักเครื่องให้พ่อเพิ่นเด้อจ้า
เออเดี๋ยวเฮาสิเก็บเครื่องเก็บของพอแล้วไปซัก
กินกิน
โหพี่น้องเกลือไก่ ข้าวแห้งอันนั้น น้องนัดเอามาแต่เฮือนเนาะน้องทองเออ มาเหยียบก็เจ็บคือกันเลยพี่น้อง โอ้ อันตั้มกระเบงไปหาพ่อเฒ่าพงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยโอ้ยเกลือเบิดรอดเกลือเบิดรอด
ได้ใจหน่อยมาก มาปะ
แม่น้อยเพิ่นก็ล้างขูดล้างสากเด้อพี่น้อง มาแล้ว
ป้าไก่มันกินข้าวเนาะ
ถ้าน้องทอง ถ้าน้องทองกินอันนี้เพิ่นยังกินบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ดงทองขัดขนาดเนาะแซ่บคักกว่าท้อง แซ่บไปก็กิน
เต็มคนเดียวอยู่อ่าโทรมาน้องพรอ้วนกระดอ มาเบิ่งดูน้องพร มาเบิ่งดู เอามาข่อยมาเบิ่งดูพร ไปเบิ่งมาก่อนพี่น้อง <laughs> ตุ้ยอลีเนาะ ไปเบิ่งมาเออนัดปะ พูนะมาไก่ก็เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ พอดาวคงแซ่บบ่อันตำนะสบายดีพี่น้องก่อน
มานี่มานี่ ลูกเจ้านี่
เพชรบ่
เพชรเพชรโคตร
ตำแม่น้อยใช้ลูกข่อยพูดนี่บ่เฮ้ยเพิ่งพู ซื้อยังอะนะคะซื้อยังเออเพราะว่ายังบ่ต่างซื้อให้เนาะ ใช้พอดาวพงเสือเจ้าจนให้น้องทองเก็บเพิ่นสิซักเสื้อให้
เออมาข่อยครบได้
น้องทองมันเอาเลยพี่น้อง ตัวเดียวนะพ่อเฒ่า
ได้คือ
หาโคมา ไป
น้องนัดกับน้องปนากาอุ้มหมากันอยู่เด้อพี่น้องน้องนัดกับผม
อันนี้คือมาหาน้องนัดพี่น้อง ตะแพงเลย
เอาเสื้อเละ เสื้อในกระโต้เข้ากับให้ ให้ท้องชักแล้วแหละพอเท้า เส
ข่อยแห้ง
เพิ่นเอาเสื้อพ่อเพิ่นไปซักเด้อพี่น้องเด้อ อานาให้พรซอยอานานั่นเด้อลูกเด้อ
ได้มาหน่อยก็ได้สองตัวของเราบ่สัก
สูบน้ำให้น้องทองเด้อ
ข่อยสักเนี่ย
เราซักแล้วเราอะ
ข่อยสักตัวหนึ่งค่ะ
น้องทองมาซักเสื้อให้พ่อพี่น้อง
เชื่อทหาร
นั่น ออกก่อนท้องเอ้ยมันยังแดดอยู่สูบเลย ให้นั่งทูอยู่พุ่นพูทูอยู่ห่มพู พอไปสูบน้ำให้น้องนะแป๊บกลาไป
ให้ชีหิว
เออคอยอันให้ไอ้นัทหิวให้ไอ้นัทละหิวซอยอยู่ดอก ใส่ซ้ำเทซ้ำสิบก่อนนะ
โลบัตรติ๊บ ทับไปใส่เบ็ด เพชรยังไม่ได้เอามาแต่พวก ไปไม่ใช่ไอ้นัดยังไงท้องมันเด้อ
ปั๊บ กัน ปลาในซ้ำเด้
มันสิกินไก่เขาน่ะ
เอาไว้ในซ้ำ น้องพรกับน้องทองสักหันเครื่องให้พอซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันสักเครื่องให้พอเด้อ น้องพรเป็นคนสูบส่วน น้องทองคำเพิ่นกำลังเขาไปเอาแผบ เย็นอยู่ในอากาศพี่น้องไง น้องทองเออเอาใส่แพบใส่แพบ พอก่อน น้ำมาตนานสูบใส่ถัง ถังขาวไว้น้ำพอเลยแพบฮะ พอก่อนพอเฮ้ย
ให้เลือกให้ชักดิใช่
ได้ห่มอยู่ในหันกันเด้ เยอะมาห่มนั่นนี่ น้องเยอะมานี่นี่นี่ ห่มนี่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 ที่คนกัน นั่งอยู่นี่หันหลังใส่นี่เอาตังมานั่ง
ทางหัว
นี่พรกันนี่
ทางหัว
เอา
ทางหัว
อันนี้หัววะ
ทางหัว
กระยามันได้โยนฮะเอา ตอนแรกก็เอาลงนี้เลย เอา
มาดำก็ตีมันเถอะหนึ่ง
อย่าตีมันแม่ลูกขอได้
ตีแล้ว ตีสิตีบักคาบอย
บ่อยมันดื้อเนาะ
ตีบักคาบอยมันสิคบไก่
มันดื้อ
มันคบไก่ข่อย ยางติ้วเฮ้ย ยางติ้ว มาดำน่ะ
ซอยกันซักผ้าให้พ่อเด้อพี่น้องเด้อน้องทองกับน้องพอ เอาแป้งหาทั่วเอิ้มแพบเอาใส่อีกแพบฮะ
ไหลเลยคุณสู
เอา แป้งถูตวดตวดโลด
แม่เป็นหน้าไทยเลย
เออหยุดก่อนมาได้ถูถูก่อนน่ะ
กูสูบน้ำไหลเลยได้นี่
เออสูบโลดสูบเต็ม สองไอ้น้องค่ะ
ถุงมือคือคาร์บอยบ่เนาะ <laughs> ทาสีจนเป็นสีอิฐเนาะ
ถูแง่งก็ทองปวดเออถูเออนั่นแหละเออ
เว้ย
เฮ็ดจวดจวดไวๆอะนะ
ข่อยเมื่อยแห้งจกอยู่
บ่เป็นหยังดอกโลกน้ำซักเครื่องซื่อๆ
บ่ล่างแล้วเลย
เมื่อยสิตายเลย
หยุดก่อนเฮ้ย
อ้ามันขี่เป็นเลขแหละ
ฮะ เลขหยังนะ เออเป็นเลขด้วยชู
เลขสอง
เลขหยังนัด
ขี่ม้าน้อย
มันกินหัวอาหารแล้วมันมีขี่เนาะ มันกินหัวอาหารเนาะ
มัน
มันหมกเลขพ่อ
เลขหยังนี่มามาเบิ่งดู เลขมังกร
เอ้ยเอ้ย
เลขหยัง เบิ่งหลายๆมุมที่ล่ะ เออ เลขยังยังนัด นัดเห็นเลขยังลูก
เห็นเป็นเลข สอง
โบแม่นได้
บ่แม่นนะ คอยว่าเลขห้าเนาะ
สองศูนย์
มานี่เลย เด้
อืมมันเป็นแบบนี้ขีดไปหันแล้วก็ลงมาเป็นมนๆ
เลขสองค่ะดิ สองเลขกันเลขศูนย์โก่งทางดุ จะมากินเบิ่งทองฟอน
เดียดเด้
เสียงยัง
อันนั้นเลขสามยัง เมื่อยบ่ทอง เมื่อยเนาะ เขามาห่มเลยพี่น้องเด้อ อยู่หันมันแดดเนาะทองเนาะ
โดย
บ่ไหวแดดนอนน้องทองว่ะ มันพรก็ฮ้อนแดด <laughs> ส่วนขี้ดินได้ถมเมียนนานมันกะ
อืม
ไป
เหม็นจริงจ้า
ไปไปส่วนเดี๋ยวเอาเสียมส่วนขี้ดินพังแล้วก็แล้วแหละ แมงวันตอมไปตอมของกินเจ้า เนาะน้องทอง <laughs>
มานี่มันขวดทุมได้มาค่ะเปิดมาแดงหูขวดมาดำได้ถ่ายนะ ไม่น้อย
บ่
มาดำถ่าย
มาเฮามัน
มันกินหัวอาหารหลายมันอ้วนน้อยดิเนาะ
มาแดง มามาแดงเฮาแบบมัน
หมาน่ะเนาะ
บอกแม่มันกินหัวอาหารแล้วลูกมันกินนมแม่มันแม่
มัน
เอ
มันมีนมให้ลูก
มันกิน
อ
มันกิน
แม่มันกินหัวอาหารลูกมันก็กิน
มันกินหลายบ่
มา อืม
โอ้มันกินหัวอาหารหลายเลย
มันนี่มาแดงเฮาผัดมันขวดขี่อะ
เออ
ขวดแล้วมันถม
โอ้
สลัด
น้องพรเป็นคนเอาไปใส่ไล่ในทางนั้นได้พี่น้องเลย
โอ้
โอ้ตาย <laughs>
ยัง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 
เกือบล่มเลยน้องพรก็ได้ คืนสุดท้ายได้จากพี่น้องเนี่ยวันนี้นะ <laughs>
ออกสีไปแล้ว
อีกคืนเดียวเก็ดออกสีเลย
โห มันจะขี้ไข่
เอาแป้งถูเอาที่มันจะออกคักนะ อืม
พ่อก็อยู่นี่แหละ
เนาะ
ไปแล้วเอาเมียอยู่นี่แหละ
เอาแล้วพ่อสิมีเมียแล้วสะพ่อเจ้าฮะ
อืม
<laughs> น้องพรเนาะ
แล้วว่าจะเอาอยู่
ฮะ
แล้วว่ายังจะเอาอยู่
เราพ่อเจ้าฟังบ่
พัดที่ พัดที่ทิมพ่อที่แม่
<laughs> ล่ะ
อ้าวข่อยมาอยู่บ้านเฮืองข่อยก็มาจอบ
โอ
อ้าว้ ข่อยอยู่บ้านไก่
ผู้ที่เราสิให้ผู้ที่เราสิให้นำ
เราอยู่ผู้เดียว
เออเราอยู่ผู้เดียว
ไว้
แล้วสิให้หยัง
กินหัวลูกเด้แล้ว
<laughs>
อ้าวข่อยเมื่อบ้าน เดินเดินข่อยมา
น้องพรสิเอาเมียเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ <laughs> น้องพรว่าสิเมื่อ
เอาเมียมาเมียนขี่ม้าพอน้องพร
<laughs>
อาแม่นกระพอนได้สิหาหาเงินให้เมีย
เนาะหาเงินเลี้ยงเมียแหละ
สิกุ้มอยู่ว่าคนนำ
เบิ้ง
สิกุ้มอยู่ว่า
เลี้ยงเมียจะคุ้มบ่
อ้าวว่าข่อยบ่กุ้มซะเบิ้ง
ยันยันแต่ว่ายันเมียเลย
หากินหาอยากให้เขากินเนาะ
อืม
เออเขาสิทาเบิ่งเด้อ
ก็หาหับข้างหับบายเนาะเลื่อยไม้เลื่อยตอกเนาะพร
เมียเขาสิทาเบิ่งหน้าเมียเจ้าเด้อ
คงจะสิเห็นหน้าเรา
อ่า
เนี่ ยมีคนแอบมักไหมคะเนาะ
อยู่ในโรงเรียนได้จ้ะมีบ่แอบมักเขา
บ่มีผู้มัก
อ่าเขาบ่มักเจ้าหรือเจ้าบ่มักเขา
เขาบ่มักดอก
อะไร
บ่มีคนงามๆข่อยบ่เอาดอกอยู่โรงเรียน
เปิดนะ
ครับ
อยู่เมียแกมีแต่คนดำๆ
<laughs> เออวันนี้เขาเห็นทองเขาสิว่าอ้าว น้องทองคืออันงามขึ้นเขาสิว่าอะไร เนาะ
ข่อยเมื่ออยู่บ้านข่อยอ้วน
เออสาวทอง
อยู่ในโรงเรียนมีแต่คนตีข่อย
ขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ฮะ
มีแต่ข่อยและสวยทอง
อยู่ในโรงเรียน
เอ
กะ
อบ่
ก็ปั้นข่อยเฮ็ดรถมัน
โดย
เออไปแต่อีโตนน้องทองนะจ๊ะไผเฮ็ดแก้วอีหล่ะ
ตับ อืม
เทพชื่อเทพ
เจ้าบอกข่อยเด้อ
ข่อย
บอกขอพร้อม
มัน
มื้อหน้าแล้วข่อยไปแล้วข่อยสิฮ้องมันมาว่า ไผชื่อเทพนั่นออกมานี่อย่าอันอย่าตีลูกข่อยเด้อข่อยสิ
เทพนี้เทพเทพใหญ่ๆคือจะห้องปหา
บ่ เออข่อยสิจัดการให้เองบ่ยาก
ตีเจ้าอะไรทอง
อืมมันบีบมันจับคอแบบนี้
บ่ทอง
คือนังมือนังก็นั่งตีเฮ็ดแทพรบีบคอ
คือบ่บอกข่อยซะ น่ะ คุณเจ้าบ่บอกข่อยคันบอกข่อย
ปึ๊กไปบอกอาจารย์โลด
ผู้หญิงหรือผู้ชายเฮ็ดคุณเจ้าน่ะ
อาจารย์กระบชนนำ
ผู้ชาย
บ่ยากบ่ยากข่อยสิจัดการให้เอง
ข่อย บักจิเลยยังตีข่อยข่อยเฮ็ดแบบนี้ตับรถ
ข่อยสิไปหาฮอดแม่เราอือ
แต่มื้อนั้นแหละพอดีนางเอกมวยกับพรกับไอ้จิ
ข่อยเฮ็ด อันนี้ข่อยเฮ็ดนี่นะเนาะ
พรกับจิ
เฮ็ด
อ่ะ
แกงแกงใส่ตับรถ
เป็นไรเอามีด
เฮ็ดได้ไดชกมวยบ่
อืม
ซอกมวยไป
เอา เอามีด
โรจิเอาเอาเล็บเอามีด
เอามีดมาไล่ข่อยข่อยบ่ย้านอีกเอาแม่
พอเล่นเลยกับข่อย
บ่
ข่อยบ่ย้านมีดนะ
ใจจนเต้น
ไผเอามีดไล่อยู่
เมื่อกี้
ลูกไผพุ่นน่ะฮะ
ข่อย ข่อยหู้เฮือนไอ้หู้เบิดนะเฮือนไปเฮือนไป
บอกคอยเด้อผู้ใดเฮ็ดพวกเจ้าเด้อ เดี๋ยวข่อยสิไปจัดการให้ดอกบ่ได้ยากข่อยไปน่ะบ่ได้ยากโลดเขาย่านเขาเป็นแถวโลด ไปไล่ซะลูกมาเลย
โอ้
<laughs> เขาแกล้งเพิ่นพี่น้อง
ข่อยบ่ย้านนี่ มาข่อยเมื่ออยู่บ้านข่อยอ้วนข่อยบ่ย้านดอก
บิดซอยกันเลยนะพี่น้องเด้อ เออแน่นอนแหละปั่นแห้งนะ <laughs> อีต้นกระเจ้า
มาปัน
นี่ห้อยอันนี้แหละนี่นะนะ ถึงบ่ เออนี่หันแหละห้อยนี่หันแหละ
มาปันแห่อีก
บิดอีกมันนี่
ม่วงถึกน้ำนี่ม่วงอันนี้บ่ตายจิกดิ
อ่า น้องพรห้อยเสือพื้นนี่เด้อพี่น้อง น้องท้องเอาเสืออันนั้นไปตาก
เสือเขาบอกเสือไปสูดเลข
เสือไปสูตรเลข <laughs> เสียเอาเสือพอไปสูตรเลขกันวันนี้
เสื้อพ่อ
<laughs>
คนจากนะ
เออไว้นะเลย โอ้ไฟซักให้เรานะ โอ้จบจบจบซักเครื่องให้พ่อ แล้ว เป็นที่เซ็ตเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องบ้านนี้ น้องทองเห็ด
ดำปี
ธุระเซ็ตแล้วเพิ่นว่าเสือดำปีเลย <laughs> น้องพรเพิ่นก็อันนั้นซัก เสื้อผ้าของเพิ่น ต่อเลยเด้อจ้าพี่น้อง
จุ่มลงบันคักเมื่อกันเด้อ
เรียบร้อยนาทีแล้วสิ
เรียบร้อยนาทีแล้ว
<laughs>
คลิปนี้น้องทองจะขอลาพี่น้องก็จ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยจ้าฝากช่องน้องนัททีเคเอสเจ้าของโฆษณาด้วยจ้า
พอ แม่นบ่
น้องทองกับน้องนัทได้กินของแซ่บๆด้วยจ้า
ห้องพร้อมพร้อมเนาะบ๊ายบายจ้าพี่น้อง